ถนนสายเอเชีย เป็นถนนเส้นยาวที่เชื่อมต่อหลายจังหวัดของประเทศไทย ตลอดเส้นทางนี้มีเรื่องเล่าสยองขวัญเกี่ยวกับวิญญาณที่วนเวียนอยู่บนถนนแบบไม่รู้จบ เล่ากันว่า ถนนสายนี้ไม่เพียงเป็นเส้นทางการคมนาคมที่สำคัญ แต่ยังเป็นที่สถิตของดวงวิญญาณหลายดวงที่สูญเสียชีวิตไปกับอุบัติเหตุอันโหดร้าย ทำให้ผู้ที่ต้องมาเดินทางในยามดึกต้องระมัดระวังและระแวงภัยจากผีถนนสายเอเชีย เรื่องราวสยองนี้ เริ่มจากชายหนุ่มชื่อว่าต้นที่ต้องเดินทางผ่านถนนสายเอเชียในยามดึก ต้นขับรถกระบะคันเล็กของเขากลับจากการทำงานและกำลังมุ่งหน้าไปหาครอบครัวในต่างจังหวัด วันนั้นท้องฟ้ามืดครึ้มและฝนตกโปรยปรายตลอดเส้นทาง ถนนทั้งสายดูเงียบเหงา รถขับผ่านน้อยกว่าปกติ ต้นรู้สึกได้ถึงความเงียบงันที่แปลกประหลาด และเมื่อเวลาผ่านไป เขาก็เริ่มรู้สึกเหมือนกำลังถูกเฝ้ามองจากอะไรบางอย่างที่ไม่อาจเห็นได้ ขณะที่ต้นขับผ่านทางโค้งหนึ่ง เขาเห็นร่างของหญิงสาวยืนอยู่ข้างถนน เธอยืนตัวตรงผิดจากคนปกติ ใบหน้าของเธอดูซีดเซียว ร่างกายซูบผอม และเสื้อผ้าเปียกปอน ต้นไม่คิดอะไรมากนัก เพราะคิดว่าเธออาจเป็นคนที่ต้องการขอความช่วยเหลือ แต่ในวินาทีที่เขาขับรถเข้าใกล้ ร่างของหญิงสาวก็หายวับไปต่อหน้าต่อตา เขารู้สึกเสียวสันหลังวาบ เพราะเหตุการณ์นี้ไม่เหมือนกับสิ่งที่เขาเคยพบเห็นมาก่อนเลย ความเงียบสงัดของถนนเพิ่มความสยองให้เขาอีกเท่าตัว ต้นพยายามจะปล่อยผ่านกับเหตุการณ์นั้นไป และยังคงขับรถต่อ แต่ไม่กี่นาทีต่อมา ขณะที่เขากำลังมองไปยังถนนตรงหน้า เขาก็เห็นหญิงสาวคนเดิมยืนอยู่ข้างทางอีกครั้ง คราวนี้เธอยืนอยู่ใกล้ถนนมากขึ้น ราวกับกำลังรอให้เขาจอดรถ ต้นรู้สึกสับสนและเริ่มใจเต้นแรง เขากำลังจะขับผ่านไป แต่ทันใดนั้นร่างของหญิงสาวก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เธอยืนอยู่ตรงกลางถนน ดวงตาของเธอมองตรงมาที่เขา ต้นพยายามเหยียบเบรกอย่างสุดแรง รถของเขาหมุนคว้างและหยุดลงห่างจากร่างของเธอเพียงไม่กี่เมตร เขานั่งตัวสั่นเพราะแรงกระแทกและความหวาดกลัว ขณะที่เขายังอยู่ในอาการมึนงง เขารู้สึกว่ามีบางสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นในรถ เมื่อมองไปที่กระจกหลัง เขาเห็นร่างของหญิงสาวนั้นนั่งอยู่บนเบาะหลังของรถ ใบหน้าของเธอซีดเซียว ปากของเธอค่อยๆเคลื่อนไหว เอ่ยเสียงแผ่วๆที่เยือกเย็นว่า ขอติดรถไปด้วย เสียงของเธอแผ่วเบาราวกับกำลังกระซิบ ต้นรีบหันกลับไปมองที่เบาะหลัง แต่พบเพียงความว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ในรถกับเขา เขาหายใจถี่ด้วยความกลัวอย่างเต็มที่ ขณะที่เขากำลังพยายามรวบรวมสติ ก็ได้ยินเสียงกระซิบของหญิงสาวคนนั้นอีกครั้ง คราวนี้เสียงดังก้องอยู่ในหูของเขา ยังไปไหนไม่ได้ ยังติดอยู่ที่นี่ ต้นรีบสตาร์ทและขับรถออกไปอย่างเร็วที่สุด หวังจะหนีจากเหตุการณ์สุดหลอนนี้ แต่เสียงกระซิบนั้นยังคงตามมาหลอนเขาเรื่อยๆ จนในที่สุดเขาต้องหยุดรถอีกครั้งเพราะไม่สามารถทนต่อความกลัวได้อีกต่อไป เขาจอดรถข้างทาง พยายามตั้งสติและหายใจเข้าลึกๆ ขณะนั้นเอง เขาก็เห็นร่างของหญิงสาวคนนั้นยืนอยู่หน้ากระจกรถของเขา ใบหน้าของเธอปรากฏอยู่ใกล้ๆแค่ปลายนิ้ว ดวงตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าและอาฆาต เสียงของเธอดังก้องอยู่ในหัวของต้น ไม่ว่าเขาจะพยายามปิดหูหรือตะโกนออกมา เขาก็ยังคงได้ยินเสียงนั้นชัดเจน ราวกับวิญญาณของหญิงสาวต้องการอะไรบางอย่างจากเขา หรือต้องการให้เขาทำอะไรบางอย่างเพื่อช่วยปลดปล่อยเธอ เมื่อเขากลับมาถึงบ้านในเช้าวันถัดมา เขายังคงตกใจกับเหตุการณ์ที่พบเจอจนไม่สามารถข่มตาหลับได้ เขาตัดสินใจเล่าเรื่องราวสยองนี้ให้กับครอบครัวได้ฟัง โดยหวังว่าจะมีใครสักคนช่วยหาทางออกจากความกลัวที่ตามหลอกหลอนเขาอยู่ เมื่อภรรยาของเขาได้ยินเรื่องนี้ก็ตกใจเช่นกัน แต่เธอก็แนะนำให้ต้นไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับหญิงสาวคนนั้น โดยหวังว่าเธอจะได้รับความสงบและไม่ต้องตามมาหลอกหลอนใครอีก ต้นรับคำแนะนำและไปทำบุญตามที่ภรรยาบอก ในวันนั้นเอง เขารู้สึกว่าหัวใจของเขาเบาขึ้น ราวกับความกลัวที่สะสมมานานได้จางหายไปแล้ว แต่แล้วในคืนหนึ่ง ขณะที่เขากำลังเดินทางผ่านถนนสายเอเชียเส้นเดิม ต้นก็รู้สึกได้ถึงความเย็นเฉียบที่ค่อยๆแทรกซึมเข้ามาในรถของเขาอีกครั้ง เมื่อมองไปที่กระจกข้าง เขาก็พบกับเงาร่างของหญิงสาวคนนั้นยืนอยู่ที่ข้างทาง มองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าและอาฆาต ร่างของเธอค่อยๆเลือนหายไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงความทรงจำสยองขวัญที่ไม่มีวันลืม ถนนสายเอเชียยังคงเป็นเส้นทางที่ผู้คนหวาดกลัวในยามดึก ไม่ใช่แค่เพราะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง แต่ยังเป็นเพราะวิญญาณที่คอยวนเวียนเฝ้าถนน ไม่ยอมจากไปไหน ค่ายทหารแห่งหนึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกล ผู้คนในละแวกนั้นต่างเล่าลือกันถึงความเฮี้ยนของโรงนอนหมายเลข 4 ที่ถูกขนานนามว่าเป็นสถานที่สยดสยองและมีอาถรรพ์ ความเฮี้ยนของโรงนอนนี้เล่ากันว่าเกี่ยวข้องกับทหารคนหนึ่งที่ตายอย่างทุกข์ทรมาน ทุกคืนที่มีคนมานอนพักในโรงนอนนี้ มักจะเจอเหตุการณ์ประหลาดจนน่าขนลุก หลายคนต้องย้ายออกหรือขอย้ายไปยังโรงนอนอื่นเพราะทนไม่ไหว บางคนเจอประสบการณ์หลอนจนล้มป่วย และบางคนถึงขั้นหนีไปโดยไม่กลับมาอีกเลย เรื่องราวเริ่มต้นจากเหตุการณ์สยองขวัญเมื่อหลายสิบปีก่อน ในช่วงที่มีการฝึกซ้อมหนักสำหรับภารกิจลับ พันจ่าเอกสมศักดิ์ ทหารหนุ่มที่มีระเบียบวินัยสูงและเคร่งครัดในการทำหน้าที่ ได้รับคำสั่งให้นำฝึกซ้อมในค่าย พันจ่าสมศักดิ์เป็นคนที่จริงจังและทุ่มเทกับการฝึกซ้อมเป็นอย่างมาก จนกลายเป็นที่หวาดกลัวของเหล่าทหารเกณฑ์ เขาคาดหวังให้ทุกคนทำตามคำสั่งและฝึกฝนอย่างเข้มงวด ไม่ว่าร่างกายของใครจะเหนื่อยล้าหรือบาดเจ็บแค่ไหนก็ต้องทำตาม เขามักพูดเสมอว่า การฝึกหนักทำให้เราแข็งแกร่ง อย่าหวังจะมีใครมาเมตตาในสนามรบ คืนหนึ่ง หลังจากฝึกหนักท่ามกลางความมืดและหมอกหนาทึบ พันจ่าสมศักดิ์เรียกพลทหารทั้งหลายมาตรวจจำนวนก่อนที่จะอนุญาตให้ทุกคนเข้านอนในโรงนอนหมายเลข 4 แต่ในคืนนั้นเอง พันจ่าสมศักดิ์ก็ได้พบกับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ขณะที่เขากำลังเดินตรวจอยู่คนเดียว เขารู้สึกเหมือนมีเงาบางอย่างติดตามเขาอยู่ข้างหลัง รู้สึกถึงลมหายใจเย็นเฉียบที่อยู่ใกล้กับต้นคอ เขาหันกลับไปมองแต่ไม่พบใคร ทันใดนั่นเองก็มีเสียงกระซิบเย็นๆดังขึ้นมาว่า ผมไม่อยากตาย เสียงนั้นยังดังก้องอยู่ในความมืดรอบตัวเขา พันจ่าสมศักดิ์ไม่ได้สนใจเสียงนั้นนัก คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องของหูแว่ว แต่เมื่อเขาเดินกลับเข้ามาในโรงนอน เขารู้สึกถึงความเย็นแบบแปลกประหลาด ราวกับมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่สามารถมองเห็นได้กำลังจับจ้องเขาอยู่ ขณะนั้นเอง เขาเริ่มได้ยินเสียงฝีเท้าเดินอยู่ภายในโรงนอน เสียงนั้นดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ราวกับคนกำลังเดินมาใกล้เตียงของเขา เขาลุกขึ้นมานั่งด้วยความสงสัย แต่เมื่อมองออกไปรอบๆกลับไม่พบใคร คืนนั้น พันจ่าสมศักดิ์ไม่อาจข่มตาหลับได้ เขาได้ยินเสียงแปลกประหลาดทั้งคืน ทั้งเสียงพูดเบาๆจับใจความไม่ได้ ทั้งเสียงฝีเท้า และบางครั้งก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนจ้องมองเขาอยู่ รุ่งเช้า เขาพบว่าทหารเกณฑ์หลายคนมีอาการแปลกๆเช่นเดียวกัน บางคนเล่าถึงความฝันที่มีเงาดำๆมายืนอยู่ปลายเตียง บางคนบอกว่ารู้สึกเหมือนมีใครมานั่งอยู่ข้างเตียง และบางคนถึงขั้นอ้างว่ามีมือเย็นเฉียบมาจับข้อมือของพวกเขาไว้จนต้องสะดุ้งตื่น หลายวันถัดมา เหตุการณ์ก็ยิ่งหนักหนาสาหัสขึ้น ทหารเกณฑ์หลายคนเริ่มบอกเล่าเรื่องราวที่คล้ายคลึงกัน พวกเขาต่างเห็นชายคนหนึ่งในชุดทหารเก่ามาปรากฏตัวตอนกลางคืน โดยมักจะยืนอยู่ที่ปลายเตียงในท่าทางเศร้าสร้อย บางครั้งร่างนั้นก็หายไปในพริบตา แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ร่างนั้นมักพูดประโยคเดิมๆว่า ผมไม่อยากตาย เสียงนั้นเยือกเย็นผสมปนเปกับความเศร้าและความแค้น หนึ่งในทหารเกณฑ์ที่ประสบเหตุการณ์หลอนอย่างหนักคือนายทหารหนุ่มชื่อว่านบ เขามักจะเห็นเงาของชายชุดทหารมานั่งอยู่ข้างเตียงในทุกคืน ชายคนนั้นพูดกับนบว่า ช่วยผมด้วย ผมไม่อยากตาย นบพยายามบอกกับตัวเองว่าเป็นเพียงแค่ความฝัน แต่ทุกครั้งที่เขาลืมตา เงาของชายคนนั้นก็ปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆ จนเขาไม่สามารถจะนอนหลับต่อได้ ความหลอนที่สะสมทำให้เขาซึมเศร้า และร่างกายก็ทรุดโทรมอย่างเห็นได้ชัด เมื่อข่าวการพบเห็นวิญญาณในโรงนอนหมายเลข 4 แพร่กระจายไป ทหารในค่ายก็เริ่มกลัวจนไม่กล้าเข้าใกล้โรงนอนนี้ แม้แต่เจ้าหน้าที่ระดับสูงก็เริ่มให้ความสนใจ เมื่อมีทหารในโรงนอนหมายเลข 4 ทยอยล้มป่วยด้วยอาการซึมเศร้าและหวาดผวา บางคนถึงขั้นต้องลาออกจากการฝึก หรือขอย้ายไปนอนที่อื่นเพราะทนไม่ไหวกับเหตุการณ์สยองนี้ ในที่สุด ผู้บังคับบัญชาของค่ายทหารตัดสินใจนิมนต์พระภิกษุจากวัดใกล้เคียงมาทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณ ที่สิงสู่อยู่ในโรงนอนหมายเลข 4 พระท่านกล่าวว่า ทหารคนนั้นเสียชีวิตในช่วงการฝึกหนัก และตายด้วยความทรมาน จิตใจของเขายังยึดติดกับสถานที่นี้ไม่อาจจะไปเกิดได้ หลังจากทำพิธีแล้ว พระท่านแนะนำให้เจ้าหน้าที่จัดงานทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้วิญญาณของทหารที่เสียชีวิต หลังจากทำบุญผ่านไป เหตุการณ์ประหลาดในโรงนอนหมายเลข 4 ก็เริ่มลดลง ทหารเกณฑ์ที่เข้ามาอยู่ใหม่เริ่มไม่เจอกับเหตุการณ์สยองขวัญอีกต่อไป แต่นั่นก็เป็นเพียงช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น หลายเดือนต่อมา ทหารใหม่ชุดใหม่ก็เข้ามาฝึกในค่าย ในตอนแรกพวกเขาไม่ได้รู้ถึงเรื่องราวความเฮี้ยนของโรงนอนหมายเลข 4 จนคืนหนึ่ง ทหารคนหนึ่งฝันเห็นเงาชายในชุดทหารมายืนอยู่ที่ปลายเตียง พูดประโยคเดิมว่า ผมไม่อยากตาย และเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกหนาวเย็น วิญญาณในโรงนอนหมายเลข 4 กลับมาอีกครั้ง และครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะมีความเฮี้ยนยิ่งกว่าเดิม ไม่ว่าใครจะพยายามทำบุญหรือปลดปล่อยวิญญาณ เขาก็ยังคงอยู่ที่นั่น เพื่อเฝ้ามองและเฝ้ารอขอความช่วยเหลือ ที่มันไม่มีวันมาถึงเรื่องเล่าสยองขวัญนี้เริ่มต้นจากความฝันแปลกประหลาดที่นัทชายหนุ่มผู้ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายต้องเผชิญโดยไม่คาดคิด ในคืนหนึ่ง ขณะที่เขานอนหลับอยู่ที่บ้านซึ่งตั้งอยู่ในย่านชนบทอันเงียบสงบ เขาฝันถึงสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกถึงความหนาวเย็นและความหวาดกลัวอย่างบอกไม่ถูก ในฝันนั้น นัทพบว่าตัวเองยืนอยู่ในป่าทึบที่เงียบสงัดมีแสงสลัวจากดวงจันทร์ที่ลอดผ่านกิ่งไม้สูง แต่บรรยากาศรอบๆดูแปลกประหลาดและกดดันราวกับมีบางสิ่งบางอย่างคอยเฝ้ามองเขาอยู่ เขามองไปรอบๆอย่างระมัดระวัง สังเกตเห็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้หัวใจของเขาแทบจะหยุดเต้น ที่ตรงกลางป่ามีศาลเก่าๆผุพังที่ดูราวกับจะล้มลงเมื่อใดก็ได้ศาลนั้นมีลักษณะเก่าแก่ ผุกร่อน และแฝงไปด้วยบรรยากาศลึกลับ ขณะที่นัทยืนมองศาลเก่าอยู่นั้น เขาได้ยินเสียงดังก้องอยู่ในหู เสียงนั้นเหมือนจะมาจากทิศทางของศาล แต่สิ่งที่ทำให้เขาหวาดกลัวยิ่งกว่าก็คือ เสียงนั้นไม่เหมือนเสียงคนทั่วไป เป็นเสียงที่แฝงไปด้วยความเครียดแค้นราวกับมีใครสักคนกำลังเรียกเขา มานี่ มาหาฉัน นัทเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่อาจขยับตัวได้ราวกับถูกสะกดให้อยู่กับที่ แต่จู่ๆ ขณะที่นัทยืนอยู่ตรงนั้น เขาเห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏขึ้นข้างศาล เธอสวมชุดขาวผมยาว ผมยุ่งเหยิงปิดใบหน้า และมือทั้งสองข้างก็ยื่นออกมาหาเขา ท่าทางของเธอดูสิ้นหวัง ดวงตาของเธอที่มองผ่านเส้นผมที่ปิดหน้ามีน้ำตาคลอ ราวกับเธอต้องการความช่วยเหลือแต่กลับแฝงไปด้วยแววตาเย็นชาที่ทำให้เขาขนลุกซู่ นัทพยายามหันหลังวิ่งหนี แต่เขากลับพบว่าขาเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้นดินจนไม่สามารถขยับหนีไปไหนได้ เสียงกระซิบยังคงดังขึ้นเรื่อยๆและค่อยๆดังขึ้นจนกลายเป็นเสียงกรีดร้องสุดสยอง นัทสะดุ้งตื่นขึ้นมาจากความฝันด้วยเหงื่อท่วมตัว ใจของเขายังเต้นแรงและหอบเหนื่อย แม้จะเป็นเพียงแค่ฝัน แต่มันดูสมจริงจนเขาอดคิดไม่ได้ว่าเหตุการณ์นั้นอาจมีบางอย่างมากกว่าที่เห็น เขาพยายามปัดความคิดนั้นออกไป บอกกับตัวเองว่ามันเป็นเพียงแค่ความฝันและลุกขึ้นมาล้างหน้าล้างตาเพื่อคลายความกังวล แต่ในคืนถัดมา ความฝันนั้นกลับมาอีกครั้ง และดูสมจริงขึ้นกว่าเดิม นัทเห็นตัวเองยืนอยู่ในป่าแห่งนั้นอีกครั้ง เขาเดินไปยังศาลที่ผุพัง และคราวนี้เงาร่างของผู้หญิงคนนั้นปรากฏตัวอยู่ใกล้กว่าเดิม ร่างของเธอเอื้อมมือมาหาเขา และพูดด้วยเสียงเบาๆว่า พาฉันออกไปที ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ นัทสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับหัวใจที่เต้นแรง เขารู้สึกหวาดกลัวและกังวลจนไม่สามารถนอนหลับต่อได้ เขาตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนสนิทของเขาฟัง เพื่อนของนัทได้ฟังแล้วก็รู้สึกขนลุก และแนะนำให้เขาไปทำบุญหรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางจิตวิญญาณ เพราะเชื่อว่าเขาอาจเผชิญกับบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ นัทเริ่มตามหาข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ในฝันนั้น เขาอยากรู้ว่ามันมีอยู่จริงหรือเป็นเพียงแค่จินตนาการของเขา ในที่สุด เขาก็ได้พบว่า ป่าทึบที่เขาฝันถึงนั้นมีอยู่จริง มันเป็นป่าที่อยู่ห่างจากหมู่บ้านของเขาประมาณ 30 กิโลเมตร ที่นั่นมีศาลเก่าแก่ที่คนในพื้นที่เชื่อว่ามีวิญญาณสิงอยู่ เป็นศาลที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้วิญญาณของหญิงสาวคนหนึ่งที่ตายอย่างไม่สงบได้อาศัย คนในพื้นที่เล่าว่า วิญญาณของหญิงสาวคนนั้น ยังคงวนเวียนและเรียกร้องความช่วยเหลือจากคนที่ผ่านไปผ่านมา นัดฟังเรื่องราวนี้แล้วรู้สึกหวาดกลัวและลังเลที่จะไปดูด้วยตาตัวเอง แต่ในคืนต่อมา เขากลับฝันถึงหญิงคนนั้นอีกครั้ง คราวนี้เธอร้องไห้สะอึกสะอื้นและพูดว่า อย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่ พาฉันกลับไปด้วย เสียงของเธอเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน และนัดรู้สึกเหมือนเขาไม่อาจเพิกเฉยต่อคำวิงวอนของเธอได้อีกต่อไป เขาตัดสินใจเดินทางไปยังสถานที่นั้นเพื่อหาคำตอบ เขาออกเดินทางในเช้าตรู่ ขับรถไปตามเส้นทางที่มุ่งหน้าเข้าสู่ป่าทึบ ราวกับถูกดึงดูดโดยแรงบางอย่างที่ไม่สามารถต้านทานได้ เมื่อเข้ามาถึง เขาได้พบกับศาลเก่าที่ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าทึบ ซึ่งมีลักษณะเหมือนในฝันทุกประการ ศาลนั้นเต็มไปด้วยฝุ่นและหยากไย่ มีแสงอาทิตย์สอดส่องผ่านกิ่งไม้สลัวๆ สร้างบรรยากาศที่น่ากลัว นัดยืนอยู่ตรงนั้นพร้อมกับความรู้สึกที่บอกไม่ถูก ทันใดนั่นเอง เขารู้สึกเหมือนมีเงาเคลื่อนไหวอยู่รอบตัว เมื่อหันไปมอง เขาเห็นเงาของผู้หญิงคนเดียวกับที่เขาเคยเห็นในฝันยืนอยู่ที่มุมศาล ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความทุกข์และสิ้นหวัง ร่างของเธอดูโปร่งแสง ผมยาวยุ่งเหยิง และตาของเธอก็จ้องมองมาที่เขาด้วยแววตาเศร้าสร้อย เสียงของเธอดังก้องขึ้นในหัวของนัทอีกครั้ง ช่วยฉันด้วย อย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่ นัทตัดสินใจที่จะอุทิศบุญให้เธอทันที ด้วยความตั้งใจที่จะช่วยปลดปล่อยเธอจากความทุกข์ทรมานนี้ เขาจุดธูปและสวดมนต์พร้อมกับอธิษฐานให้วิญญาณของเธอได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี ขณะที่นัทกำลังสวดมนต์อยู่ เขารู้สึกถึงลมที่พัดเบาๆ และได้ยินเสียงสะอื้นไห้ของหญิงสาวที่ค่อยๆแผ่วเบาลง ร่างของเธอค่อยๆจางหายไปท่ามกลางแสงแดดที่ส่องผ่านกิ่งไม้ นัทรู้สึกเหมือนปลดปล่อยความกดดันออกจากหัวใจ เขารู้สึกโล่งอกและสงบขึ้นอย่างบอกไม่ถูก หลังจากเหตุการณ์วันนั้น นัทก็ไม่ฝันถึงหญิงสาวคนนั้นอีกเลย เขารู้สึกว่าความหลอนที่เคยติดตามเขามาได้หายไปแล้ว แต่เรื่องราวที่กลายเป็นประสบการณ์ที่ฝังลึกในจิตใจของเขา เขาไม่เคยลืมดวงตาเศร้าโศกและคำวิงวอนของวิญญาณหญิงสาว ที่ต้องการได้รับการปลดปล่อย